สวัสดีค่ะแม่จัน ขอถามหน่อยนะคะ บักพริกนี่เฮ็ดจังไดค่ะ มันคืองามแท้เอาหยังสีด
บักพริกนี่ก็ฉีดโสมแดง
ผู้ใดแนะนำโสมแดงจังได้สีดค่ะแนะนำมา
ก็อาจารย์ท่องแดง อาจารย์พาว
มันเป็นหยังจังเอาโสมแดงมาสีดค่ะ
ที่แรกเพียมันลงมันอยากเหลียงเหลียงบัดนี้มันอยากตายน้ำมันลงมันสิตายแบบมันสิเป็นกุ้งแห้งอะนะ
เพี้ยเหลียงหรือเพี้ยขาวค่ะ บ่
ใบใหม่
พอเอานี่มาฉีดปุ๊บ ฉีดมือแรงมือเศร้าดอกขาวอากลาก
โอ้ คือเยี่ยมแถว่าโสมแดงนี่
ใบก็เขียวโอ้ย ได้มันสิผ้าอีกอาทิตย์หนึ่งมันผ้าต้นเอ็นเลยว่ามันงามหลายมันเหลี่ยมหลายสุดยอดเลย
มันมันสิผ่านไว้ลม
เออ มันล่ม
น่าขอบคุณเนาะ
เออ โอ้อีหยังก็ดีคักว่าอันนี้บ่เคยเห็นจักเที่ยที่ทำไรมานี่ อันนี้สุดยอดเลย สุดยอดเลย อันผู้ใด อยากรวยอยากมีอัน เกษตรที่ดีๆงามๆนี่เอาตัวนี้แล้วไปฉีดเด้อโสมแดงนี่เด้อ
โอ้ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย โสมแดงเป็นหนึ่งใช่ไหมเป็นพระเอกใช่ไหม
จ้า จ้า อย่างอื่นก็สู้อันนี้ไม่ได้
โสมแดง
ขอบคุณค่ะ
ลองเอาไปฉีดตอนเย็น
ใช้ดี
ตอนเช้า เขียวขึ้นแล้วก็อีกสองวันดอกขาว ขาวโอกโลกเลย
โอ้ ขอบคุณขอบคุณ
เออเออสุดยอด
เอ
ลองเอาไปฉีดเด้อผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนหลายๆนะ
โสมแดงเนี่ยมันเป็นเคมีหรือมันเป็นไอไอ
อาหารเสริม
อันนี้มันเป็น
อาหารเสริมเนาะ
แบบอัน
อาหารเสริมเลย
เอียง
อาหารเสริม
อาหารเสริม อาหารเสริมของพืช
สีแล้วกินได้เลยแม่นบ่
แม่นบ่มีอันตราย
รสชาติแซ่บหรือบ่แซ่บ
หวานอร่อยเลยบักบักทั่ว
เอ๊สิซิมลองเบิ่งเป็นจังไดเนาะบักพริกนี่เนาะ
บักทั่ว หน่วยยาวขาวด้วย
ซิมไว้แดงๆเป็นหยังบักพริกแม่ซิมได้บ่ค่ะ
อัน บ่กินซิมได้แหละบ่บ่นี่ดอกแต่ว่าต่อไปนั่นมันก็สิแล้วแต่แล้วเนาะบักพริกเนาะ
หวาน
สุด
โสมแดง
เยี่ย
ยอด
เจ้
ม
เยี่ยม